คือถ้าเขาอยู่ตัวคนเดียวแล้วเขาเบิกบาน ล่าเริงลันลา โอเค อยู่ได้อันนั้นอันนั้นของจริงคือคุณโลกส่วนคือคุณ มีความสุขกับการอยู่กับตัวเองของจริง แต่ถ้าคุณอยู่กับตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่าคุณ รู้สึกเศร้ามากเศร้าอารมณ์แย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่แล้ว แปลว่าคือคนที่รักในการอยู่ตัวคนเดียวก็ในเมื่อเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักเขาต้องมีความสุขขึ้นสิ ถูกไหม ใช่ไหมเออ แปลว่าคุณไม่ใช่ล่ะ คุณเพียงแต่คุณหนีโลกภายนอกแล้วคุณก็รู้สึกแย่ลงเรื่อยๆไม่ใช่ละ วิธีแก้ปัญหาทำไง มันสองวิธีก็คืออันที่หนึ่ง ทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขกับการอยู่คนเดียวได้จริง หรือสองคุณต้องเปลี่ยนตัวเองให้คุณออกไปสู่โลกภายนอกบ้าง นั่นน่ะมันก็ต้องพิสูจน์กันอีกรอบหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นง่ายสุดคุณจะต้องถามตัวเองว่าจริงๆจริงเหรอคุณอยากอยู่คนเดียว ไม่ต้องสุงสิงกับมนุษย์โลกไม่ต้องรู้จักกันไม่ต้องเป็นเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องไปนัดไปกินข้าวกันไม่ต้องนัดไปเที่ยวไม่ต้องแบบ <coughs> อ่ามี กรุ๊ปไลน์มาชวนคุยนู่นนี่นั่นคุยกันมุ้งมิ้งอะไรจริงหรือ ต้องถามตัวเอง เราไม่รู้จะทำอะไรเราก็เลยเอาแต่ทำงาน อีกข้อก็คือ ถ้างานเหล่านั้นคือที่มาของความสุข คุณก็ต้องมีความสุขสิ ถูกไหมไม่ใช่ทำแล้วรู้สึกแย่ลงเรื่อยๆแปลว่าไม่ใช่ละแปลว่ามันก็คืองานมันก็คือ ตัว สะสมความเคร่งเครียด นั่นแหละเราจึงต้อง เบรกตัวเองบ้างไปพักผ่อนหย่อนใจไป ทำอะไรที่มันไร้สาระ และอีกข้อก็คือผมก็ ไปตามน้ำคุณอีกไม่ได้ ไปเที่ยวหาคนไปเที่ยวด้วยไม่ได้ไปเที่ยวคนเดียว
หาคนไปเที่ยวด้วย
คุณพูดเหมือนกับทำให้ผมนึกถึงรายหนึ่ง คนไข้ผมเป็นมะเร็ง มีเงินอยู่เป็นหลายสิบล้าน บอกว่าเดี๋ยวถ้าหายดีจะไป ผมบอกเอ้ย ไปตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่หายดีแล้วค่อยไป จะเก็บเงินไว้ทำไมคุณไม่รู้ล่วงหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณตายมาคุณไม่เสียดายเงินเหรอโอ้ ไปซะ ไม่มีหรอก คือมันเป็นความจริง ผู้หญิงที่บอกว่าโอ้ยฉันอยู่คนเดียวได้ มันก็ เหมือนโกหกตัวเอง ทุกคนก็อยากมีแฟน ทุกคนก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อน ใช่ไหมแต่จะไป โจรอะไรมาเข็ดหรืออะไรสักอย่างหรือเข้ากับเขาไม่ได้นิสัยไม่ดีเอง อะไรอย่างเงี้ยขี้งกขี้ระแวง นะมีนิสัยชอบติคนอื่นไม่มีใครดีในสายตาฉัน นะคือมนุษย์โลกมันก็มีนิสัยแย่ๆกันทุกคนแหละ นะแต่ถ้าเราไปจี้เอาแต่นิสัยไม่ดีคนอื่นมันก็ไม่มีใครน่าคบสักคนนะโลกเนี้ย แล้วก็แบบอยู่คนเดียวก็ได้ นะแล้วก็มาผู้หญิงบางคนบอกโอ้ คบผู้ชายมาทั้งสามสี่คนเลวหมด อะไรเงี้ย แล้วไม่ถามตัวเองบ้างเหรอแล้วคุณ คุณดีหมดทุกข้อเหรอ อะไรเงี้ย อ่า นั่นแหละมันช่วยไม่ได้อ่ะ ก็ต้องมองข้ามไปบ้าง เป็นเพื่อนมีเพื่อนก็ต้อง อย่าไปถือสากับเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นแฟนก็ต้อง มีเหตุผลเยอะๆนะไม่ใช่เอาแต่อารมณ์ว่าจะหลงอย่างเดียวหรือว่าไม่ใช่เอาแต่อารมณ์ว่าแบบ ผู้ชายดีหาไม่มีอะไรเงี้ย อยู่คนเดียวได้จริงๆเหรอ ได้แต่มันไม่มีความสุขหรอก